วันนี้เราจะมาพาเที่ยวฟาร์มระเบียงขาวนะคะว่าเรามีอะไรเพิ่มเติมมั่งเนาะในปี 2566 นะคะแล้วก็ในปี 2567 เนี่ยเราจะทำอะไรบ้างเกี่ยวกับฟาร์มนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ปี 2016 นะคะที่เรามีไก่อยู่ประมาณ 300 ตัวนะคะแล้วก็ไก่ของเราอะค่ะที่จะเป็นไก่ของ แม่ไก่อารมณ์ดีทั้งหมดนะคะก็คือเราจะเลี้ยงแบบอิสระเนาะซึ่งไก่นะคะปกติแล้วเวลาเขาเลี้ยงอะนะคะถึงเวลาที่ ไก่เนี่ยเริ่มออกไข่น้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการขายเนาะก็คือขายเขาเรียกว่าขายเทิร์นออกไปนะคะแต่ว่าสำหรับฟาร์มของเราเนี่ยจะไม่ขายทิ้งนะคะก็คือเราจะเลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะถึงแม้ว่าไก่เราเนี่ยนะคะจะอายุเยอะแล้วเริ่มไข่น้อยลงแล้วเนาะเราก็ยังจะเลี้ยงเขาต่อไปนะคะก็คือเราไม่ขายให้ไปกินเนื้อหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะนอกจากว่าบางคนที่มามีเหมือนกันค่ะ นักท่องเที่ยวนะคะหรือว่าชาวบ้านแถวนี้หรือคนมาชิมกาแฟอยากจะเลี้ยงไก่ นะคะแบบตัว2ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถเอาไปซื้อไปเลี้ยงได้นะคะแต่ว่าก็ต้องคุยกับเราก่อนว่าคุณจะไปเลี้ยงที่ไหนยังไงนะคะให้เรามั่นใจว่าคุณได้เอาไปเลี้ยงแล้วก็ ดูแลเขาจริงๆนะคะซึ่งในปีหน้าเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีการขยายนะคะขยายฟาร์มไก่เพิ่มขึ้นด้วยนะเพราะว่าจากผลวิจัยนะคะเราก็ดูมาแล้วว่า ไข่ไก่ของฟาร์มบ้านระเบียงขาวนะคะ ไขมันเนี่ยน้อยกว่าไข่จากท้องตลาดทั่วไปนะคะแล้วก็โปรตีนเนี่ยยังเท่าเทียมกับไข่ท้องตลาดทั่วไปด้วยดังนั้นเนี่ยใครที่นิยมบริโภคไข่ไก่อยู่แล้วนะคะเราต้องการไขมันต่ำเนาะแล้วก็คุณภาพดีควรจะกินไข่จากแม่ไก่อารมณ์ดีก็คือเป็นลักษณะการเลี้ยงปล่อยเหมือนที่ฟาร์มบ้านระเบียงขาวนะคะซึ่งถ้าเกิดใครอยากสั่งซื้อก็สามารถทักมาทางเพจได้นะคะหรือว่า มาทาง LINE แอดก็ได้นะคะซึ่งในปี 2566 เนี่ยเราก็จะมีเพิ่มในส่วนของกำลังการผลิต ผักสลัดด้วยนะคะเพราะว่าเราเนี่ย สามารถส่งออกนะแล้วก็หมายถึงว่าเราส่งตามร้านนะคะแล้วก็มีร้านที่ contact กับเรานะคะ เป็นประจำเนาะซึ่งในปีนี้ปี 67 เนี่ยนะคะมีบาง ร้านเนี่ยเขาขอ contact ไว้เลยยาวทั้งปีเลยนะเพื่อเป็นการส่งผักเพราะของเราเนี่ยนะคะได้ GAP ด้วยนะ GAP ก็คือเป็นการ มาตรฐานนะคะของการทำผักสลัดหรือเป็นการทำปลูกผักนะคะที่เป็นออร์แกนิกจริงๆไม่มีสารพิษเลยนะคะซึ่งของเราเนี่ยได้ใบรับรองมาตั้งแต่ปี 2 ปีที่แล้วแล้วด้วยแล้วตอนนี้ก็คือเราต่อปีใหม่แล้วด้วยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยทำให้เรามั่นใจได้นะคะว่าผักที่เรา ส่งออกไปเนี่ยมันจะได้คุณภาพแล้วก็ปลอดสารเคมีแน่นอนเพราะที่นี่ไม่ใช้เลยนะคะไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยนะคะ ดังนี้ถามว่าการที่ไม่ใช้สารเคมีอะไรเลยเนี่ยนะคะทำให้ต้นทุนเราสูงไหมใช่ต้นทุนเราสูงเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแมลงหรืออะไรเงี้ยที่เราจะต้องป้องกันเขาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้สารเคมีพ่นได้นะคะบางต้นบางครั้งเนี่ยเราปลูกไปแล้วโดนแมลงกินเราก็ต้องทิ้งหมดนะคะเราก็ต้องทำใหม่นะก็จะเป็นการใช้สมุนไพรหรือว่าการ ไล่แมลงด้วยการใช้สมุนไพรทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ในส่วนของผักสลัดเนาะแล้วก็อย่างด้านหลังนะคะก็จะเป็นเรือน รับรองนะสำหรับใครเนาะที่ต้องการเรียนคอร์สนะคะคอร์สเกษตรนะหรือว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ปลูกผักนะคะหรือจะเข้ามานั่งกินกาแฟก็ได้เพราะว่าของฟาร์มของเราเนี่ยนะคะจะเป็นลักษณะของ มีคาเฟ่ด้วยนะคะอยากจะกินกาแฟในร้านก็ได้หรือจะมานั่งชมสวนอย่างนี้ก็ได้นั่งในเรือนรับรองของเราข้างนอกนี้ก็ได้นะคะด้านบนจะเป็นเรือนรับรองนะคะสามารถนั่งเล่นได้ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นที่เก็บไข่ไก่ทั้งหมดเลยนะคะก็เวลาตอนเย็นนะคะเช้ากับเย็นนะเราจะเก็บไข่ไก่เข้ามาไว้ข้างล่างนะคะแล้วก็จะมีพนักงานทำความสะอาดนะคะแล้วก็แพ็คเอาไว้ด้านล่างนะคะแล้วก็จัดส่งให้ลูกค้านะคะของเราก็จะมีหลายเบอร์ค่ะตั้งแต่เบอร์0ไปจนถึงเบอร์5เลยนะคะซึ่งตอนนี้อยู่แถวๆประมาณเบอร์3เป็นส่วนใหญ่นะคะ ทีนี้จากด้านหลังนะคะที่เป็นเรือนตรงนี้นะเราก็จะมีในส่วนของที่เป็นสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นมีตอนนี้นะคะมีหมูนะคะเป็นหมูแคระเนาะที่นี่เราจะเลี้ยงแบบไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารหรือว่าเป็นเนื้อนะคะก็คือจะเป็นลักษณะของการเลี้ยงเพื่อเป็นแม่พันธุ์นะหรือว่าเป็นการเลี้ยงเพื่อกินผลผลิตจะไม่ได้กินเนื้อเขาโดยตรงนะคะอย่างแพะเนี่ยเราเลี้ยงนะคะแต่ว่าเราจะเลี้ยงเป็นในลักษณะของเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงเนาะไว้ให้คาเฟ่ดูแล้วมีอะไร activity ให้ลูกค้าเข้ามาได้ทำนะคะหรือว่าเอาไว้สอนเช่นมีคนอยากจะเรียนคอร์สเกษตรนะคะก็สามารถมาเรียนรู้ได้นะแล้วก็ให้ได้มาชมชีวิตจริงของเขานะคะแล้วก็จะมีในส่วนของไก่ต๊อกนะคะไก่ซิลกี้นะซึ่งตอนนี้ก็กำลังเพาะพันธุ์พวกไก่ซิลกี้อยู่สามารถ นำไปเลี้ยงได้นะคะนำไปเลี้ยงได้นะคะดังนั้นเนี่ย ในส่วนของฟาร์มเนี่ยจะมีหลากหลายอย่างเลยให้คนเข้ามาศึกษานะคะเราจะเน้นในปีหน้านี้เราจะเน้นในเรื่องของการวิจัยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบในเรื่องของการวิจัยเรื่องผลวิจัยเรื่องทดลองการเลี้ยงให้ได้คุณภาพดีให้เป็นออร์แกนิกจริงๆให้เป็นลักษณะของไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเลยทำแปลงตรงนี้นะคะเป็นสำหรับที่เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานักท่องเที่ยวนะคะหรือว่าจะเป็นคนที่อยากศึกษาแล้วไปทำธุรกิจด้านนี้ก็สามารถมาเรียนรู้ที่นี่ได้